เอ๊ะวันนี้มีงานซ่อมเข้ามาไหมนะเดี๋ยวขอเช็คสักหน่อยละกัน เอ๊ะมีของซ่อมทีวีมาของแผนกอิเล็กเดี๋ยววันนี้ส่งให้แผนกอิเล็กแล้วกันนะ
นะครับมี ข้อความเข้ามานะครับนะ ข้อความเข้ามาของ Fix it Center นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันก่อนว่ามีอะไร ได้รับแจ้งว่า ระบบรับสัญญาณดาวเทียมนะใช้งานไม่ได้
ครับ
นะ เขาดูทีวีไม่ได้นะ
ครับผม
ถนัดไหมพอเราทำได้นะ
ได้ครับ
ได้นะงั้นเราเดี๋ยวเตรียมเครื่องมือเลยนะครับเก็บพิกัดที่เขาแจ้งมานะครับอยู่ใกล้ๆวิไลนะครับอยู่หลังวัดคลองขนาย
ครับผม
นะครับเตรียมเครื่องมือครับเดี๋ยวเรามิเตอร์ไฟชุดเครื่องมือพื้นฐานแล้วก็เครื่องวัดสัญญาณดาวเทียมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว เครื่องมืออันนี้สะพายมา ครับพร้อมเดินทางนะครับ ถึงแล้วบ้านเลขที่91นะ ของท่านไหนกดหมายเลขก่อนนะ โอเค เดี๋ยวรอ สวัสดีครับผมมาจากศูนย์ซ่อมสร้างวิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรีนะครับนะ
ได้อยู่นะครับ เรียบร้อยได้เรียบร้อยครับใช้งานได้ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าพี่จะติดต่อมาใช้แอปช่างอาชีวะอีกนะคะ บริการสุดยอดเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
นอกเหนือจากนี้เรายังมีบริการซ่อมอย่างอื่นอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ พัดลม เครื่องซักผ้า อุปกรณ์ทางการเกษตร และเราก็ไม่ได้มีเพียงกิจกรรมซ่อมอย่างเดียวนะคะ เรายังมีกิจกรรมสร้าง ตัวอย่างเช่น การฝึกอบรมอาชีพ การทำขนมไทยไม่ว่าจะเป็นทองหยิบฝอยทอง การทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวน การทำข้าวเหนียวมูน และเมื่อมีซ่อมสร้างจะต้องมีพัฒนา อย่างเช่น การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้กับชุมชน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ นอกเหนือจากนี้เรายังมีกิจกรรมอื่นๆอีก อย่างเช่น การซ่อมอาคารบ้านเรือนเนื่องจากเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ และอย่าลืมมาใช้บริการของศูนย์เราเยอะๆนะคะ